คุณแอม มีอะไรอยากจะบอกคุณเบลหน่อยไหม
ไม่เป็นไรครับ นี่แหละครับ
อะไรฮะ
เยี่ยม
คืออะไรเยี่ยม
เยี่ยมไง เยี่ยมใครป่วยบอกมาใครป่วยเดี๋ยวไปเยี่ยมว้าย
เยี่ยม
คือไม่รู้จะบอกว่าอะไรคือเขาก็มาเล่นเกมมาให้ความสนุกกับคุณผู้ชมทางบ้านอันนี้ขอบคุณ
มันเป็นแค่เกมมันเป็น
ใช่
คุณผู้ชมทางบ้านเร็วขอบคุณครับอย่างเงี้ย
แค่เก ม ทางเข้า
แล้วครับ
ทางเข้า
ไม่ใช่ครับแล้วครับ
ทาง
หมดเวลาครับ คุณโบตอบได้ไหม
ทางเท้า
ค่ะ
ตอบ
ทางเท้าค่ะ
ทางเท้า นะฮะคำตอบที่ถูกคือทางเท้าคุณแอมก็น่าจะรู้ใช่ไหมฮะโอ้โหการดวลครั้งที่5ยังไม่ทันแลเลยผลแพ้ชนะออกมาแล้วผู้ชนะได้แก่คุณโบ
รู้ตัวเลย
โอ้คุณเบลคงจะตื่นเต้น มาดูกันครับ
เมื่อกี้จะใบ้ก็แหมมันก็ไม่ได้นึกออกปะ จะ
เอาล่ะมาดูกันครับว่าค่าหัวที่คุณโบจะได้รับไปคือเท่าไหร่100จนถึง 40,000 บาท
แต่ไป100นี่เก่ง
อยากได้เงินเยอะๆจะเยอะสมใจหรือไม่100 บาท100 บาท
เนี่ยมันจะหาตรงเนี้ย มันจะหาตรงเนี้ย ไม่เอาไม่เอาไม่ทะเลาะกันเองไม่ทะเลาะกันเองนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆสร้าง
เพิ่งแต่งงานมาด้วย100 บาทจะไปฮันนีมูนที่ไหนดี
ผมว่าไปปากซอยก็หมดแล้วผมว่าไปปากซอยก็หมดแล้ว
จะไปฮันนีมูนปากซอยเลยนะฮะคุณเบล
ค่ะ
สู้มาอย่างสุดๆเลย
สุดแล้วค่ะ
สุดแล้วนะหมดแรงมาถึงตรงนี้
หมดแรงแล้ว
หมดแรงเดี๋ยวต้องไปเลี้ยงลูกด้วย
ครับผม
ใช่
คุณแอม มีอะไรอยากจะบอกคุณเบลหน่อยไหม
ไม่เป็นไรครับ นี่แหละครับ
ครับ
อะไรฮะ
เยี่ยม
คืออะไรเยี่ยม
เยี่ยมไง เยี่ยมใครป่วยบอกมาใครป่วยเดี๋ยวไปเยี่ยมว้าย
เยี่ยม
คือไม่รู้จะบอกว่าอะไรคือเขาก็มาเล่นเกมมาให้ความสนุกกับคุณผู้ชมทางบ้านอันนี้ขอบคุณ
มันเป็นแค่เกมมันเป็น
ใช่
คุณผู้ชมทางบ้านเร็วขอบคุณครับอย่างเงี้ยขอบคุณพี่เอคร
แค่เก ม
โอ้ยินัดีครับยินดี
บ ขอบคุณผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะฮะขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวคุณกลับมาดวลกันใหม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นฝ่ายชายตอบและฝ่ายหญิงเป็นคนตกแทน
ผมบอกเลยว่านี่แค่ภรรยาผมนะครับ
ทำไมฮะ
แอม
มีอะไรมากกว่านี้
พูดได้คำเดียวเลยนะว่า
โชคดีโชคดี
คุณเบลฮะคุณเบลเคยดูคุณแอมเขาตกมาแล้วใช่ไหม
เคยดูแล้วเคย
เคยไหม
แล้วเคยเห็นใกล้ๆแบบนี้ยัง
ยังค่ะ
อยากให้เป็นยังไงอ่ะ
อยากให้เป็นไงบอกมาเลย
ก็อยากให้ไปสบายสบายไปสบายสบาย
อ้าว ยังไม่ตาย โอ้โห
หมายถึงลงไปแล้วไม่
นี่
ใช
เจ็บ
อ๋อเขาอยากให้ไปสบายสบาย
่
ได้
นะฮะ
นั่นรักว่า
แต่สายตาเขาแฝงว่าเอ๊ะลงไปไม่รู้ข้างล่างจะมีอะไร
ไม่เป็นไรครับผม แต่ลงไปใช่ไหมครับสุดท้ายคุณเดินลงไปมันก็ต้องมีเราสิครับ ครับผม
เอาล่ะก่อนจะลงไปแอมมีฝากผลงานอะไรสักนิดหนึ่งไหม
ครับ ตอนนี้นะครับอย่าลืมติดตามนะครับผมเรื่องสะใภ้นางรำนะครับผมแล้วก็มีเรื่องหลงเงาจันทร์นะครับแล้วก็สาบสังคีตครับ
เดี๋ยวติดตามได้ทางช่อง 7
ติดตามได้ทางช่อง 7 แล้วก็ติดตามได้นะฮะ Still Standing Thailand นะครับสวัสดีครับ
โอ้ยทำไมรีบลาจังเลยอยู่กันนานๆกันก่อน
ผมยังอยากอยู่ฮะ
คุยไปเรื่อยๆทรมานคุณไปเรื่อยๆดีกว่านะฮะคุณเบล
พี่อย่าทรมานผมเลย
ค่ะ
ปกติเวลาเราทะเลาะกันเคยมีใช่ไหมเราต้องทะเลาะกันเนี่ย
ไม่นิดหน่อยนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยใช่ไหมแล้วเราแบบแก้แค้นยังไงบ้างไหม ฮะ
ไม่ได้แก้แค้นอะไร
ไม่ได้แก้แค้นเลยเหรอ
เบลโอกาสมาถึงแล้ว
นี่เป็นโอกาสของคุณเบลเลยเอางี้
ครับ
ถ้าเบลพูดคำว่าไปเมื่อไหร่คุณแอมตกไปเมื่อนั้น
เหรอฮะ
แล้วแต่เบลเลย
ไปค่ะ
ไปไปไป